นี่นะครับ สวัสดี10คนนี้นะครับ love you นะเทวมาน ส่วนใครนะครับจะดูดวงนะครับค่าครูของขวัญตามศรัทธาต่อหนึ่งคำถามนะ อีกทีนึงครับ ส่วนใครนะจะดูดวงนะค่าครูของขวัญตามศรัทธาต่อหนึ่งคำถามนะครับ และในนี้นะจะขออนุญาตงดดูดวงในคำถามที่sensitive เกินไปนี่นะครับทุกคน ตามนั้นนะ โอเค10คนนะครับ โอเค สวัสดีคนนี้นะครับ สวัสดีนะ หมูใจบางบ้างก็ได้นะครับเท่าไหร่นะโอเค11คนนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับเทวมาน เยี่ยมมาก ขอบคุณเทวมานมากนะขอบคุณมากเทวมาน โล่งแล้วครับโล่งแล้ว ขอบคุณมากเทวมานขอบคุณมาก ได้เยอะเลยเนาะ ขอบคุณครับเทวมาน ขอบคุณนะ เทวมานออกงานวันไหนอะครับเทวมาน